อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ KruMing นะครับ มีรายการดีๆนะครับ มานำเสนอนะครับ ก็คือการเปิดห้องเรียนนะครับ โดยการใช้ Line นะครับ จริงๆ Line เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ปกตินะครับของทุกๆคนนะครับ เป็นโปรแกรมที่คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย KruMing ได้ค้นพบวิธีการเปิดชั้นเรียนหรือว่าการสร้างห้องเรียน online นะครับ การสอน online นะครับ โดยใช้ Line นะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าที่ KruMing ใช้อยู่นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรม Zoom นะครับ โปรแกรม Zoom เนี่ยมันมีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะว่านักเรียนบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้นะครับ เนื่องจากว่าโทรศัพท์เนี่ยเป็นแบบรุ่นที่ไม่ค่อยจะรองรับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยนะครับจะต้องโหลดนะครับ โหลด Zoom เข้ามาติดตั้งเพิ่มนะครับในโทรศัพท์นะครับ แล้วก็เนื้อที่ในโทรศัพท์เนี่ยมีจำกัดนะครับ ทำให้ไม่สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้นะครับ ทีนี้ KruMing ก็เลยค้นพบนะครับ การสร้างห้องเรียนนะครับ โดยใช้ Line แล้วก็สามารถที่จะแชร์ PowerPoint นะครับ เล่นแบบเต็มจอได้เลยนะครับ วิธีการจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปกันเลย นี่นะครับ Line นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะประชุมได้ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบวิดีโอคอลก็ได้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือการเปิดการประชุมนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองวิธีแรกนะครับ แล้วก็จะมานำเสนอว่ามันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นี่โดยปกติแล้วนะครับ คุณครูก็จะวิดีโอคอลนะครับ กดตรงนี้นะครับ สักครู่นะครับ วิดีโอคอลตรงนี้นะครับ แล้วก็วิดีโอคอลนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับวิดีโอคอลเนี่ยก็คือเราก็สามารถที่จะแชร์หน้าจอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์หน้าจอนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น PowerPoint นะครับตรงนี้ เลือกเป็น งานของเรานะครับ เห็นไหมครับเวลาเราแชร์หน้าจอเนี่ย ผู้สอนนะครับกับนักเรียนเนี่ยมันจะหายไปนะครับมันจะเบลอๆแบบนี้นะครับ มันจะเบลอๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ เวลาเรา ทำให้มันเป็นจอใหญ่นะครับ เวลาทำให้เป็นจอใหญ่เนี่ยมัน คือมันค้างอยู่หน้าเดิมนะครับในจอของนักเรียนนะครับมันจะค้างอยู่หน้าเดิมนะครับ นี่นะครับจอของครูนะจะเต็มจอแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นจอของนักเรียนนะครับเนี่ย มันจะค้างนะครับอยู่หน้าเดิมแบบนี้นะครับไม่เหมือนกันนะครับของครูลองของครูเลื่อนนะครับ ของครูเลื่อนนักเรียนก็ไม่เลื่อนนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น ข้อจำกัดนะครับแต่ว่าตรงนี้เราแก้ได้เดี๋ยวเราจะมาแก้พร้อมๆกันกับการเปิดประชุมอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ข้อเสียของการวิดีโอคอลก็คือ เราไม่เห็นหน้าตัวเองกับหน้านักเรียนนะครับเราก็หยุดก่อนครับ วิธีการแบบนี้เราไม่โอเคนะครับเราก็กด ออกวางสายก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมานำเสนออีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ การเปิดประชุมนะครับโดยให้เราไปที่เครื่องหมาย ตากล้องนะครับตรงนี้กดลงไปนะครับมันก็จะขึ้นเป็น ลิงก์นะครับให้เรา นะครับก็คืออาจจะเชิญตรงนี้เลยก็ได้หรือว่ากดลิงก์คัดลอกลิงก์ ไปวางในกลุ่มหรือว่าไปวางส่วนตัวของแต่ละคนนะครับ กดคัดลอกลิงก์เสร็จนะครับก็ สร้างห้องประชุมนะครับ ไม่ใช่ครับ สร้างห้องประชุมแล้วคือจะเป็นอีก สร้างอีกห้องนะครับก็คือเนี่ยห้องประชุมของเราคือห้องนี้อยู่แล้วนะครับก็คือกดเริ่มได้เลยนะครับ ถ้ากดสร้างจะเป็นห้องประชุมที่2นะครับ พอเข้าสู่ หน้านี้นะครับก็จะเป็นการ เทสกล้องนะครับเปิดกล้องปิดกล้องนะครับข้างบนนะครับ เปิดปิดกล้องนะครับเปิดปิดไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการแสดงภาพแบบเงาสะท้อนนะครับถ้าเรากดปิดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตัวอักษรด้านหลังฉากของผมนะครับ จะเป็นกลับหัวกลับหางนะครับเราก็สามารถที่จะแก้ได้โดยการกดตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้ก็คือจะเหมือนกันนะครับกับวิดีโอคอลเมื่อกี้วิดีโอคอลก็ทำได้นะครับ นี่ผมจะสอน การเปลี่ยนพื้นหลังนะครับ ตรงนี้ถ้า พวกเรามาแรกๆนี่ก็คือพื้นหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบเดิมของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือกนะครับ ตรงพื้นหลังตรงนี้ได้นะครับ พื้นหลัง ที่เขาเอามาให้นะครับ ก็ มีให้เลือก เยอะแยะเหมือนกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เราสามารถที่จะ ใส่เพิ่มได้นะครับ กดที่เลขบวกตรงนี้ครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ กดบวกปุ๊บ นี่นะครับ เราก็ไปหานะครับ ว่าเราจะเอาพื้นหลังอันไหนนะครับมา สมมุติ พื้นหลังสีแดงนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถที่จะกด เลือกพื้นหลังได้เลยนะครับ นี่ผมจะเอาอันนี้นะครับ ต่อไปนะครับ นี่เอฟเฟกต์ใบหน้านะครับ เอฟเฟกต์ใบหน้าเนี่ย เราก็สามารถที่จะเลือกว่าจะเอาแบบไหนนะครับ นี่เป็น ใส่แมสนะครับ หรือ เป็นกระต่ายแบบนี้นะครับผมตัวกระต่ายน่ารักอันนี้วิ่งวิ่งแบบนี้นะครับ วิ่งวิ่ง นะครับ แล้วก็ตัวฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์ตรงนี้ นะครับ ฟิลเตอร์ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้ อันนี้ผมเลือกไว้แล้วนะครับ เป็น Hazen นะครับ แต่ถ้าผมไม่เลือกเนี่ย นี่หน้าผมจะดำแบบนี้เลยนะครับ นี่ผมไม่เอาไม่ชอบนะจะเอาหน้าขาวๆวิ่งๆหน่อยนะครับ ก็เลือกแบบนี้นะครับ นี่คือฟิลเตอร์นะครับ เสร็จแล้ว เมื่อเราโอเคแล้วนะครับ เราก็กดเข้าร่วมเลยนะครับ ตกลงนะครับ นี่นะครับ ก็จะเข้าสู่นะครับหน้าตาของห้องเรียนนะครับ ห้องเรียน นะครับ ตัวเมื่อกี้ที่ผมแนะนำนะครับ ตัวเลือกพื้นหลังตัด background ออก แล้วก็ตัวฟิลเตอร์อะไรพวกนี้ในวิดีโอคอลก็มีนะครับ มี แต่ว่ามันจะต่างกันเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ดูนะครับว่าต่างกันตรงไหนนะครับ ทีนี้วิธีการเปิดห้องประชุมเมื่อกี้นะครับ ยังไม่สิ้นสุดนะครับ ยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ เนื่องจากว่ายังไม่มีผู้เข้าร่วมนะครับ ยังไม่มีนักเรียนนะครับ เมื่อกี้เรากดคัดลอกลิงก์เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับปุ๊บ เราก็ไป วางลิงก์นะครับ ให้กับนักเรียนของเรานะครับ นี่นะครับ สมมติว่าเราวางเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ นักเรียนเราเข้ามานะครับ นี่จอขวามือนะครับ เป็นของคุณครูนะครับนี่ แล้วก็จอ จอซ้ายมือนะครับ เป็นของคุณครูนะครับ จอขวามือเนี่ยเป็นของนักเรียนนะครับ อย่างนั้นนะครับ เป็นของนักเรียนนะครับ ทีนี้ ผมจะชี้ให้ดูข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างเปิดประชุมกับวิดีโอคอลนะครับ เดี๋ยวไปที่แชร์หน้าจอนะครับ แชร์หน้าจอ แชร์หน้าจอปุ๊บ เลือก PowerPoint ที่เราจะสอนนะครับ กดแชร์นะครับปุ๊บ เห็นไหมครับ สังเกตเห็นไหมครับว่า หน้า จอของผู้สอนกับนักเรียนนะครับ จะโผล่มาเหมือนกับ Zoom เลยนะครับ จะโผล่มาเหมือนกับ Zoom เลย นะครับนี่คือข้อแตกต่าง กับวิดีโอคอลเมื่อกี้นะครับส่วนวิดีโอคอลเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับว่า นักเรียนมันจะถูกลบไปเลยนะครับ มันจะแสดง เฉพาะจออย่างเดียวนะครับ ทีนี้ เราจะเล่นจอใหญ่นะครับ เล่นจอใหญ่เนี่ย คือ ถ้าเราเล่นตรงเนี้ย นะครับ ค่ามันเท่ากันกับวิดีโอคอลเมื่อกี้นะครับ ค่ามันเท่ากัน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันเป็นจอใหญ่ นี่นะครับ จอของคุณครูจอใหญ่นะครับ เรามาดูจอของนักเรียนนะครับ นี่นะครับ จอนักเรียนนะครับยังคงเป็นจอเล็กอยู่นะครับ เป็นจอเล็กอยู่นะครับ จอเล็กอยู่ คุณครูจะเลื่อนสไลด์นะครับ เลื่อน คุณครูเลื่อนแล้วนะครับ ของนักเรียนยังไม่เลื่อนนะครับ ของนักเรียนยังไม่เลื่อนเห็นไหมครับ อ๋อของนักเรียนยังไม่เลื่อนนะครับ อันนี้คือ ข้อจำกัดนะครับ แต่ว่าแก้ได้นะครับ แก้ได้นะครับ วิธีการนะครับ ถ้าเราจะ แชร์ point นะครับแชร์ PowerPoint ของเราเราไม่ต้องไปกดที่ การนำเสนอสไลด์ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกดตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกดตรงนี้ แต่ให้เราไปกดที่มุมมองการอ่านตรงนี้แทนนะครับ มุมมองการอ่านตรงนี้แทนนะครับ กดลงไปปุ๊บ มันก็จะ ขึ้นมาใหญ่เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เต็มจอ หมดซะทีเดียวนะครับ แต่มันก็ ใหญ่พอสมควรนะครับ เนี่ย พอเราเลื่อนสไลด์นะครับสังเกตของนักเรียนนะครับ นักเรียนตรงนี้นะครับ ผมจะเลื่อนนะครับ นี่นะครับมันก็ไปนะครับ มันก็ไป เห็นไหมครับ มันไปนะครับ มันไปนะครับ นะครับ แล้วก็ลูกเล่นที่เราวางไว้นะครับในPowerPoint ของเรานะครับ มันก็จะมาหมดนะครับ มันก็จะเล่นหมดนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับมันจะเล่นหมดเลยนะครับโอเคครับ นี่คือ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับของการเปิดห้องเรียนนะครับ หรือว่าการสอน online นะครับ โดยใช้ PowerPoint นะครับ โดยใช้ Line นะครับ แล้วก็ สอน ใน PowerPoint นะครับ สอนใน PowerPoint นะครับ โดยการ กดไปที่มุมมองการอ่านนะครับ แทน มุมมองของการนำเสนอนะครับ เพราะว่าการนำเสนอเนี่ยมันใช้ไม่ได้กับ PowerPoint นะครับ โอเคนะครับ สำหรับการแนะนำนะครับ การเปิดชั้นเรียนนะครับโดยการใช้ PowerPoint ในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณครูที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ KruMing ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ